มาช้าครับเพิ่งลงจากข่านะฮะแต่จะมาบอกข่าวดีเรื่องของการเยียวยานะครับนักร้องนักดนตรีหมอลำลำตัดลิเกคือในคนในกลุ่มนี้นะฮะที่บอกไปแล้วว่าจะได้เงินเยียวยา5,000บาทตอนนี้เนี่ยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเตรียมพิจารณาเรื่องนี้ในวันที่21ทธันวาคมนี้นะฮะเพื่อจะให้จ่ายเป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับคนกลุ่มนี้รอบแรก29ธันวาคมนะครับ โดยคนกลุ่มนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรา33มาตรา39และมาตรา40จะได้นะครับ1เดือน5,000บาทครับสำหรับมาตรา33มาตรา39ไม่น่าจะมีปัญหารายชื่อมีอยู่แล้วแต่คนที่อยู่ในมาตรา40 รายชื่อมีอยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่พิเศษหน่อยฮะคนที่มาตรา40เนี่ยคนที่ยังไม่ได้อยู่ในมาตรา40พวกกลุ่มนักร้องนักดนตรีหมอลำลำตัดลิเกอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณต้องสมัครประกันสังคมมาตรา40ก่อนวันที่14มกราคม2565นะครับและมาตรา40นี้นะครับคุณจะต้องมีสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถมัม หรือสมาพันธ์เครรืืออข่ายคนนบันเทิงหสมาคมคนบันเทิงที่จดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทยเป็นคนรับรองด้วยนะครับมิฉะนั้นแล้วหลายคนสงสัยว่าแล้วฉันจะไปหาที่ไหนเขาจะมีเครือข่ายอยู่แต่ละจังหวัดอยู่แล้วนะครับเดีย๋ยวผมพยายามจะหาข้อมูลตรงนี้มาให้และบางคนบอกว่าถ้าสมัครไม่ทันละ่ะเพราะว่ารอบแรกเขาจะจ่ายให้มาที่29ธันวาคมไม่เป็นไรครับเขามีรอบเก็บตกครับจะเก็บตกบุคคลกลุ่มนี้นะครับจนถึง ลอสสุดท้ายคือมีนาคมปี2,565เอางั้นรอฟังข่าวนี้นะครับให้รายละเอียดที่ชัดเจนก่อนเข้าคอรามอก็คือ21ธันวาคมนี้คืออังคารหน้านะเดี๋ยวผมอธิบายให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งแต่เบื้องต้นธันวาคมนี้คุณได้เงินแน่นอนนะฮะ5,000บาทจ่ายทางพร้อมเพ์ที่ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับอ๋อลืมไปแล้วใครที่สมัครมากรา40ไม่ใช่รับเงินเดียวๆอย่างเดียวนะจ่าย เงินประกันตนทุกเดือนด้วยนะครับเพราะว่าคุณก็จะได้รับสิทธิสิทธิประโยชน์ของคุณตามมาตรา40นะครับอันนี้ก็สําคัญนะครับ